พายุฤดูร้อนพัดถล่มจังหวัดสุโขทัยบ้านเรือนเสียหายกว่า 30 หลัง จังหวัดพิจิตรสูบน้ำลงสู่แม่น้ำยมตอนใต้เพื่อบรรเทาภัยแล้งและรักษาระบบนิเวศ ติดตามรายละเอียดได้จากคุณปิยมาศ วสินวันธนะในข่าวท้องถิ่น
สวัสดีค่ะช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวท้องถิ่นนะคะกับทางสทท.พิษณุโลกค่ะ คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะและองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ศาสตราจารย์ธานินทร์ ไกรวิเชียรประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานพร้อมรับฟังปัญหาความต้องการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าโดยมีนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าให้การต้อนรับ สำหรับการตรวจติดตามในวันนี้เพื่อสนองพระราชดำริในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสร้างเครือข่ายในการประสานงานพัฒนาเครือข่ายโรงพยาบาลรวมทั้งช่วยกันแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของโรงพยาบาลเพื่อให้คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้เห็นการทำงานและติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าได้รับการรับรอง ISO 9002 รับรองเป็นโรงพยาบาลลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยแห่งแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดและความต้องการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าปัจจุบันเป็นเรื่องของอัตรากำลังเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลที่ยังคงไม่เพียงพอต่อการให้บริการรักษาประชาชนตลอดจนปัญหาการกำหนดตำแหน่งเพื่อสร้างความผูกพันและมั่นคงในชีวิตให้แก่เจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้มอบถุงของขวัญพระราชทานแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวพร้อมเยี่ยมชมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าอีกด้วยค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 ตรวจราชการแบบบูรณาการสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐค่ะ นางภัทรพร ธิติยาพรผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 เป็นประธานประชุมตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐในการติดตามแผนงานหรือโครงการที่สำคัญต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมณห้องประชุม 1 ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นางภัทราพรธิติยาพรผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการตรวจติดตามในวันนี้เป็นการติดตามดำเนินงานเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐในการติดตามแผนงานหรือโครงการที่สำคัญต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีหัวข้อและประเด็นการติดตามประกอบด้วย 1. นโยบายสำคัญการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม 2. นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนเข้มแข็ง 3. การตรวจราชการตามมาตรา 34 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ พ.ศ. 2551 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัด 4. โครงการของรัฐที่ใช้งบประมาณจำนวนมาก 5. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2559/60 และ 6. การช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2559/60 สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆรับผิดชอบตามประเด็นต่างๆโดยจังหวัดเพชรบูรณ์มีการดำเนินการจัดการขยะมูลฝอยตามแผนปฏิบัติการประเทศไทยไร้ขยะตามแนวทางประชารัฐในทุกภาคส่วนทำให้ในภาพรวมปริมาณขยะมูลฝอยลดลงจากปีที่แล้ว และในส่วนของการดำเนินโครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงโครงการสนับสนุนสินเชื่อพัฒนาการเกษตรแบบแปลงใหญ่มาตรการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกรรายย่อยแนวทางการบริหารจัดการมันสำปะหลังปี 2559 ถึง 2560 ค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะตรวจเยี่ยมชาวนาเกาะเทโพปรับเปลี่ยนการทำนาเป็นปลูกหญ้าเนเปียปากช่องทางเลือกใหม่รายได้ดีกว่าทำนาค่ะ นายโอภาสทองยงผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 18 พร้อมด้วยส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะโครงการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าในพื้นที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ที่บ้านของนายสุธีสุขเอี่ยมหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีและเดิมเคยทำนามาก่อนแต่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอยู่เป็นประจำอีกทั้งต้นทุนในการทำนายังสูงขึ้นประกอบกับราคาข้าวตกต่ำจึงได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกหญ้าเนเปียปากช่องเลี้ยงสัตว์จำนวน 15 ไร่ โดยที่พื้นที่โดยรอบยังทำนาอยู่เป็นจำนวนมาก ถือเป็นพื้นที่เกษตรต้นแบบในการนำร่องโครงการดังกล่าวให้เกษตรกรมาศึกษานำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองปัจจุบันรวมกลุ่มกันมีสมาชิกแล้ว 7 ราย พื้นที่รวมกว่า 100 ไร่ สำหรับการปลูกหญ้าเนเปียปากช่องเกษตรกรจะลงทุนทำเพียงครั้งเดียวคือการหาพันธุ์มาปลูกและจะอยู่ได้นานถึง 7-8 ปีระยะเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต 60 วันใน 1 ปีจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ถึง 6 ครั้งให้ผลผลิตไร่ละประมาณ 10 ตัน เมื่อเกษตรกรทำการหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์แล้วจะขายได้ตันละ 1,200 บาทมีพ่อค้าเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์มารับซื้อถึงที่ถือเป็นรายได้ดีทดแทนการทำนาได้เป็นอย่างดีค่ะ
ความเป็นไปได้ประกอบกับชุดดินที่มีอยู่ณที่นี้ รวมทั้งศึกษาทางด้านการตลาดพี่น้องเกษตรกรทำแล้วต้องมีแหล่งขาย ก็ได้ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เลือกทำเป็นหญ้าเนเปียสำหรับขายกับ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกว่ามีกลุ่มลูกค้าที่อื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเลี้ยงสัตว์นะก็มีข้อจำกัด ต้องดู demand supply ให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมหมายถึงว่าผลิตออกมาแล้วต้องมีคนซื้อเป็นประจำนะมันจะได้ไม่สะดุดมิฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น oversupply คือปริมาณหญ้ามันเกินไปแล้วก็ขายไม่ได้อย่าลืมว่าหญ้าเนี่ยมนุษย์มันบริโภคไม่ได้นะครับอาจจะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งคือขายไปให้กับผู้ที่ทำ อุตสาหกรรมผลิตไบโอแก๊สแต่นั่นก็จะได้ราคาที่ด้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย พยายามผลิตอยู่ในระดับที่ขายได้เลี้ยงตัวได้ถามว่าผลตอบแทนดีไหมผลตอบแทนดีกว่าปลูกข้าวที่ ในสภาวะพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งประกอบกับขณะนี้ยอมรับว่าราคาข้าวไม่สูงนัก เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่จะได้จากหญ้าซึ่งตัดได้ทุกๆ45วันเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าปลูกข้าวนะครับ
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 4 จังหวัดนครสวรรค์จัดกำลังพลเร่งเข้าซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีหลังพายุพัดถล่มทำบ้านเรือนพังเสียหายเกือบ100หลังคาเรือน พันโทจิรพัฒน์หอมสะอาดผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 4 ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์จัดกำลังพลที่มีฝีมือทางช่างไม้และช่างปูนจากต้นสังกัดเร่งเข้าซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรที่ถูกพายุพัดถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมาใน 3 อำเภอของจังหวัดอุทัยธานีนับร้อยหลังและมีบ้านเรือนของราษฎรจำนวนมากไม่สามารถเข้าอยู่อาศัยได้ดังนั้นจึงได้พิจารณานำกำลังพลเข้าซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายหนักและเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนก่อนเป็นอันดับแรก โดยได้จัดกำลังพลแบ่งออกเป็น2ชุดซึ่งชุดแรกได้เร่งเข้าซ่อมแซมบ้านของนางกิไร้แซ่เหลาอายุ 70 ปีอยู่บ้านเลขที่ 93 หมู่ที่ 3 บ้านหัวดง ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังคาบ้านถูกแรงพายุลมพัดหอบเอาหลังคาปลิวไปทั้งหลังต้นไม้ใหญ่โค่นล้มทับบ้านซ้ำอีกจนเข้าอาศัยหลับนอนไม่ได้กำลังพลได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ตัดต้นไม้ที่ล้มทับออกและช่วยการซ่อมแซม บ้าน ด้วยการซ่อมแซมนะคะบ้านหลังนี้ก่อนอย่างเร่งด่วนโดยจะให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประสบภัยได้เข้าพักอาศัยได้ตามปกติ ส่วนกำลังพลชุดที่ 2 ได้ไปร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ไปซ่อมแซมบ้านของนางสำเริงสายเพชรอายุ 68 ปีอยู่บ้านเลขที่ 73/1 หมู่ที่ 1 บ้านหัวดง ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน ซึ่งถูกแรงลมพายุพัดถล่มจนบ้านเรือนเสียหายหนักโดยจะเร่งซ่อมแซมให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้เช่นกันและมีการจัดกำลังพลจากหน่วยต้นสังกัดเข้ามาเพิ่มเติมอีกในวันพรุ่งนี้และจะกระจายกำลังพลซ่อมแซมบ้านเรือนของราษฎรหลังอื่นๆที่ได้รับความเสียหายต่อไป สำหรับเหตุการณ์พายุพัดถล่มในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนเกือบ100หลังคาซึ่งยุ้งฉางอีกกว่า 20 หลังคอกสัตว์อีก 10 คอกในพื้นที่ 3 อำเภอประกอบด้วยอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทันและอำเภอหนองฉาง ส่วนความช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเร่งรวบรวมส่งข้อมูลทางจังหวัดเสนอของงบประมาณเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เร็วที่สุดค่ะ เช่นเดียวกันนะคะพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนในตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเสียหายกว่า 30 หลังค่ะ ช่วงค่ำที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มจนบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหลังคาบ้านพังกว่า 30 หลังใน 4 หมู่บ้านของตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่หมู่ที่ 2 8 19 23ซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับความเสียหายหลังคาบ้านพังเนื่องจากแรงลมและพายุลูกเห็บทำให้ชาวบ้านบางรายต้องอยู่ในความมืด สอบถามนายทวนพุ่มเป่งอายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ 8 ตำบลแม่สินทราบว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดพายุฝนพัดตกลงมาอย่างหนัก จากนั้นได้มีลมพายุพัดถล่มพร้อมทั้งลูกเห็บพัดถล่มจนทำให้เสาไฟฟ้าและต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นล้มทับบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายโดยเฉพาะบริเวณบ้านแม่เทินเหนือหมู่ที่ 8 ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยทำให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้บางรายได้รับความเสียหายจนไม่สามารถอยู่อาศัยในบ้านได้ต้องไปอาศัยนอนอยู่บ้านญาติ เช่นเดียวกับบ้านของนายบุญแพ่งทิเปียงอายุ 43 ปีชาวบ้านหมู่ที่ 8 ที่ได้รับความเสียหายเช่นกันเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดลมพายุได้พัดผ่านบ้านตนอย่างรุนแรงจากนั้นลมได้หวนกลับมาได้หอบเอาหลังคาสังกะสีปลิวว่อนและมีลูกเห็บตกลงมาด้วย ล่าสุดว่าที่ร้อยตรีพยุงศักดิ์สุวรรณโนนายอำเภอศรีสัชนาลัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อบต.แม่สินได้ลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้พร้อมให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ พักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันอีกช่วงค่ะ ข่าวกันต่อนะคะชาวนาอุทัยธานีถอดใจนะคะพิษโรคแมลงบัวระบาดหนักข้าวไม่ออกรวงทาง 20 ไร่ตัดสินใจปล่อยควายลงทุ่งกินเป็นอาหารค่ะ ชาวนาจำใจยอมปล่อยทิ้งข้าวนาปรังที่ลงทุนปลูกไว้กว่า 20 ไร่ให้ควายกินแทนหญ้าหลังต้นข้าวเจอกับโรคระบาดหนักอย่างโรคบัวที่เข้าทำลายยอดข้าวที่กำลังเจริญเติบโตทำให้เกิดเป็นลักษณะคล้ายหลอดหอมทำให้ต้นข้าวและก่อข้าวที่ถูกทำลายจะมีอาการแคระแกรนเตี้ยลำต้นกลมมีสีเขียวเข้มและต้นข้าวที่ถูกทำลายนั้นจะไม่สามารถออกรวงได้ทำให้ผลผลิตข้าวจึงลดลงเป็นจำนวนมากหรือเสียหายไปทั้งหมดเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนหมดความหวังแล้วว่านาปรังปีนี้คงไม่ได้ข้าวอย่างแน่นอนจึงตัดสินใจใช้ต้นข้าวให้เป็นอาหารเลี้ยงควายซึ่งถือเป็นประโยชน์สุดท้ายที่ทำได้ อย่างที่แปลงนาของเกษตรกรในพื้นที่หมู่1ตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางโดยเกษตรกรเจ้าของแปลงข้าวนาปรังดังกล่าวเล่าว่าปีนี้ทำข้าวนาปรังไว้ทั้งหมด20ไร่แต่มาประสบปัญหาเจอโรคบัวระบาดหนักและได้ระบาดลงนาข้าวของตนทั้งแปลงตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนแรกหวังว่าจะมีรวงข้าวออกมาบ้างสักครั้งหนึ่งที่ทำไว้ก็ยังดีแต่ครั้งนี้กลับไม่มีรวงข้าวออกมาเลยสักแปลงเลยจำใจปล่อยต้นข้าวที่ไร้รวงทั้ง20ไร่ให้กลายเป็นอาหารแก่ควายที่เลี้ยงไว้แทนเพราะอย่างน้อยก็ยังได้เป็นประโยชน์สุดท้ายดีกว่าปล่อยให้ต้นข้าวทั้งหมดนั้นแห้งตายลงไปแบบไร้ประโยชน์ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภัยแล้งและการดำเนินการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ นายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภัยแล้งและเตรียมการป้องกันรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาและหมอกควันภัยแล้งในปี 2560 และการติดตามการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้ โดยมีนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากส่วนกลางที่ห้องประชุม 1 อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งได้มีการรายงานสถานการณ์ลักษณะอากาศและสถานการณ์ภัยแล้งการเตรียมรับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันปี 2560 การช่วยเหลือฟื้นฟูการเกิดอุทกภัยในภาคใต้โดยได้ให้ทุกภาคส่วนงานได้เตรียมความร่วมมือรับมือสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ต่อไปค่ะ จังหวัดสุโขทัยนะคะประชุมคณะทำงานฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยปี 2560 ค่ะ ที่ห้องประชุมคีรีมาศสารกลางจังหวัดสุโขทัยชั้น 4 นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานการประชุมคณะทำงานฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยปี 2560 ประเภทภัยน้ำเอ่อล้นตลิ่งและน้ำท่วมฉับพลันตามที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งให้จังหวัดสุโขทัยฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัดและระดับอำเภอโดยการฝึกซ้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัดนั้นให้บูรณาการการ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบให้พร้อมรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยการประชุมในครั้งนี้มีเรื่องพิจารณาการกำหนดภารกิจรูปแบบ การกำหนดประเภทภัย พื้นที่ สถานที่ และวันเวลาฝึก รวมทั้งการวางแผนออกแบบการฝึกซ้อมด้วย โดยจังหวัดสุโขทัยจะจัดให้มีการฝึกประเภทภัยน้ำเอ่อล้นตลิ่ง และน้ำท่วมฉับพลัน ในวันที่ 17 มีนาคม 2560 ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมแผนเชิงอภิปรายบนโต๊ะ ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พ.ศ. 2558 สำหรับการฝึกซ้อมดังกล่าวมุ่งเน้นการระบุจุดอ่อนจุดแข็ง รวมทั้งการสร้างความเข้าใจแผนนโยบาย ข้อตกลงความร่วมมือ และขั้นตอนการปฏิบัติที่ใช้อยู่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยใช้การอภิปรายกลุ่มแบบไม่เป็นทางการ บนพื้นฐานของสถานการณ์ที่กำหนดขึ้น โดยมีวิทยากรกระบวนการเป็นผู้อภิปราย ซึ่งมีข้อดีคือไม่มีการเคลื่อนย้ายทรัพยากร จึงเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพค่ะ ขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรนะคะแถลงข่าวการจัดการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ 5 หมวดอักษรกไก่ต่อเต่า กิจการก้าวหน้า กิจการเจริญเติบโตจำนวน 301 หมายเลข เพื่อนำรายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ ที่ห้องประชุมเยาวมานชั้น 7 โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายธานีธัญโพธผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางสาวสุกัญญาสิริโภคากิจ ขนส่งจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมแถลงข่าวการประมูล ป้ายทะเบียนรถเลขสวย รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน ที่จดทะเบียนในจังหวัดกำแพงเพชร หมวดอักษรกไก่ต่อเต่าจำนวน 301 หมายเลข โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าการจัดการประมูลป้ายทะเบียนรถสวยจัดขึ้นเพื่อนำเงินที่ได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อาจเกิดจากการใช้รถใช้ถนน โดยหมวดอักษรที่ประมูลในครั้งนี้คือหมวดกไก่ต่อเต่ามีความหมายคือกิจการก้าวหน้ากิจการเจริญเติบโต โดยแผ่นป้ายจะทำขึ้นเป็นพิเศษพิมพ์ภาพกราฟิกแสดงความเป็นเอกลักษณ์และสื่อความหมายของจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่ภาพกล้วยไข่น้ำตกคลองลานและต้นข้าวต้นอ้อยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนรู้จักเมื่อนึกถึงจังหวัดกำแพงเพชรในฐานะที่เป็นสถานที่และพืชที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกำแพงเพชรมาช้านานทั้งนี้จะมีเลขสวยให้ผู้ที่สนใจร่วมประมูลเพียง 301 หมายเลขเท่านั้น โดยขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรกำหนดการประมูลในวันที่ 18-19 มีนาคม 2560 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องประชุมเยาวมานชั้น 7 โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลล่วงหน้าได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกำแพงเพชร หมายเลขโทรศัพท์ 055-710-417-20 และหมายเลข 095-641-5709 หรือสายด่วน 1584 ค่ะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 9 พิษณุโลก จัดฝึกอบรมการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับพนักงานและเจ้าหน้าที่นะคะของสถานประกอบการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ห้องชัยนาทโรงแรมท็อปแลนด์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมการบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในการจัดงานในครั้งนี้โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 9 พิษณุโลกดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มซึ่งมีสถานประกอบการร้านอาหารจัดส่งพนักงานเข้าร่วมการฝึกจำนวน 30 แห่งมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 50 คน โดยมีหัวข้อการฝึกอบรมดังนี้ความรู้ด้านการบริการสุขอนามัยในห้องอาหารมารยาทในการบริการลูกค้าการต้อนรับลูกค้าการบริการอาหารและเครื่องดื่มการรับและแก้ปัญหาคำติชมของลูกค้า การจัดฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารอาหารและเครื่องดื่มในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความสามารถมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานในตำแหน่งพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มได้อย่างมีประสิทธิภาพและพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการบริการให้ได้มาตรฐานสร้างความพึงพอใจความประทับใจแก่ผู้รับบริการนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งนี้ยังเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดพิษณุโลกด้านการท่องเที่ยวและบริการค่ะ โรงเรียนอนุบาลโรจนาวิทย์จัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำอนุบาลโรจนาวิทย์ Swimming Championship ครั้งที่ 1 ค่ะ ที่สระว่ายน้ำโรงเรียนอนุบาลโรจนาวิทย์จังหวัดพิษณุโลก นายอัคนีสุขโรจน์ ผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลโรจนาวิทย์เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำอนุบาลโรจนาวิทย์ Swimming Championship ครั้งที่ 1 มีการแข่งขัน 2 วันซึ่งรุ่นอายุการแข่งขันตั้งแต่อายุ 6 ปีถึง 15 ปี โดยรางวัลการแข่งขันมีการแจกถ้วยสูงสุดอันดับที่ 1-10 แยกชายหญิง ทุกรุ่นอายุประกอบไปด้วย รางวัลสโมสรยอดเยี่ยมชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 8,000 บาท รางวัลสโมสรยอดเยี่ยมรองชนะเลิศอันดับ 1 ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 4,000 บาท รางวัลสโมสรยอดเยี่ยมรองชนะเลิศอันดับ 2 ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 3,000 บาท รางวัลสโมสรยอดเยี่ยมรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท และรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 1,000 บาท การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความสนใจในการเล่นกีฬาว่ายน้ำพร้อมปลูกฝังให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดให้รู้จักการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชมรมและสโมสรว่ายน้ำต่างๆทั่วประเทศค่ะ หมดเวลาข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้แล้วนะคะลากันไปด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่าอุชชติพะลาพาลาคนพาลชอบจ้องหาความผิดคนอื่นค่ะและขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ